สวัสดีครับคลิปนี้ก็จะเป็นการคำนวณ สูตรหน่วยบนครับ เป็นไงครับงวดที่แล้ว เข้าไปที่3สำหรับหน่วยบน ออกอะไรครับ503ผมอยากจะให้ท่านดูไอ้ ตรงนี้ครับ3ตัวเนี่ย มาครบบนล่างเลยครับ เราลืมดูตรงนี้ไปด้วย เพราะว่าหลักร้อยมันเป็นเลข5อยู่แล้วแล้วอีกสูตรหนึ่งมันได้ที่5ตัวที่มันมาครบหมดนะได้50ไอ้ตรงนี้มันก็มีครบหมดทุกตัวครับเนี่ย ดูสิครับ503ดูดิ โอ้ยนี่ก็5นี่ก็5ถ้าเราเอาตัวนี้ไปจับซะ501 502 503ก็ถูกไปแล้วครับลืมดูตรงนี้ไปเลย3ตัวตรงนี้มันมีหลักร้อยกับหลักสิบอยู่ด้วย โอ้เสียดายจริงๆครับ มีใครสังเกต ตรงนี้บ้างครับงวดที่แล้วที่ผมลงให้สำหรับหน่วยบน มีไหมครับ เพราะต่างคนต่างไป ดูแต่หลักหน่วยแต่ไม่ได้ดูข้างบน พอมาดูอีกทีนึงอ้าวเข้าหมดเลยทั้งหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วย ดูดิครับ มาครบหมดเลยข้างบน ไม่เป็นไรครับ มันออกก็ออกไปแล้ว เรามาทำใหม่ครับมาคำนวณกันใหม่ อย่างงวดที่แล้วผม ใช้เลข6ตัวของรางวัลที่1ครับ บวกกันเป็นคู่ๆครับ5บวก1มันได้6 8บวก5ก็ได้13 0บวก4ก็ได้4ก็จะได้6 3 4นี่ครับตั้งไว้ตรงนี้6 3 4แล้ว4 2 8เนี่ยคือเลขตัวนี้ครับ เลขหน้า3ตัวครั้งที่1 4 2 8เอา6 3 4กับ4 2 8บวกกันครับแล้วก็สำหรับงวดใหม่ ใช้เลข6ตัวบนนี่ครับคำนวณ ก็จะได้7 9 3แล้วก็มาบวกกับเลขหน้า3ตัวครั้งที่1คือ8 3 9นี่ครับใช้6ตัวเนี่ยแล้วก็บวกกันเป็นคู่ๆจะได้3ตัวจะได้7 9 3แล้วก็มาบวกกับ8 3 9บวกกันลงมาครับ ได้5ได้2ได้2แล้วก็เอา5บวก2ก็ได้7 2บวก2ก็ได้4 7บวก4ก็ได้11 บวกไปอีก1ก็เป็น2ลบก็เป็น0ได้0 1 2ครับ เลขไม่ไปไหนนะครับ ทั้งหมดแล้วยัง3นี่ขึ้นมาแต้มนี่ลดลงมาครับเป็น0 1 2อีกแล้ว มันลุ้นกันครับว่างวดนี้ จะมาเลขอะไรอีก งวดที่แล้วมา3ดูว่างวดนี้จะมาอะไรอีก ความจริงไอ้ใบ ตรวจลอตเตอรี่ อันนี้ก็มาเหมือนกันนะครับเห็นตรงฝ่ามือไหมครับ ให้ท่านดูฝ่ามือ เห็นไหม มันมีเลข3กับเลข8อยู่ เท่ากับว่า3มาบน8มาล่างออก89นี่ครับ เลขฝ่ามือ ของ อนันทโชคเห็นไหม ที่เป็นฝ่ามือนะครับงวดที่แล้วก็เข้า งวดก่อนก็เข้าครับ ที่มันออก04กับ31งวดนี้ให้3กับ8ก็มาทั้งข้างบนข้างล่างครับนี่ครับ งวดใหม่ ฝ่ามือก็ได้4กับ0ไม่แน่เหมือนกันนะครับเนี่ย ส่วน3ตัวบนนี่ก็ เดี๋ยวต้องไปดูไอ้ อันนั้นอีกทีนึงครับ หลักร้อยว่าหลักร้อยมีอะไรมั่งงวดนี้ก็เอา หลักหน่วยมาให้ดูก่อน สำหรับหลักหน่วยบนใครที่ขอมาผมก็คำนวณให้เรียบร้อยครับ จริงมันก็เข้ามา6งวด7งวดแล้วครับสำหรับสูตรหน่วยบน สำหรับหลักร้อย หลักร้อยมันมีอีกสูตรหนึ่ง สูตรนี้ก็เข้าเหมือนกันครับสำหรับหลักร้อยบน นี่ครับ อันนี้ก็เข้าเหมือนกัน อันนี้ก็คำนวณไว้ให้เรียบร้อยครับ นี่เห็นไหมมีเลขอยู่2ตัวครับ ได้56ก็690อันนี้56ก็ออก593 45ก็ออก504อันนี้ได้45ออก503เลข5มาเยอะเลยครับ6แล้วก็5 5 5งวดนี้สูตรนี้ได้0กับ1ครับ สำหรับหลักร้อยสูตรนี้ได้0กับ1นี่ครับ สูตรนี้ได้0กับ1 เดี๋ยวผมจะมาบอก การคำนวณสูตรนี้ให้ครับแต่ว่านี่ผมคำนวณไว้ให้เรียบร้อยแล้ว สำหรับหลักร้อยงวดที่16กรกฎาคมนะครับได้0กับ1อันนี้มี0ไหมอันนี้ก็มี0กับ1แต่อันนี้จะอยู่หลักหน่วย เดี๋ยวต้องดูอีกสูตรหนึ่งครับถ้าสูตรนั้นมันบวกกันหลายขั้นตอนหน่อยนึงมันก็จะนานหน่อยเดี๋ยวลงอีกคลิปหนึ่งครับคลิปนี้ก็ เอาหลักหน่วยบนมาฝากแค่นี้ก่อนครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับใครที่เข้ามาดูก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆคนครับ ช่วยดูโฆษณาให้ผมนิดนึงครับ อย่าข้ามโฆษณาครับ ช่วยกดถูกใจให้ด้วยครับ คลิปนี้ก็มาฝากแค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันกับหลักร้อยสูตรหลักร้อยอีกสูตรหนึ่งครับ ที่งวดที่แล้วมันได้3 5 7ก็มาทั้ง5ทั้ง3เดี๋ยวครับเดี๋ยวคำนวณเดี๋ยวลงให้เลยครับ แต่สูตรนี้ก็มาเหมือนกัน เข้ามา4งวดติดแล้ว รอดูอีกสูตรหนึ่งว่าจะมี0กับ1ไหม แล้วก็เลข3ตัวบน อันนั้นก็เดี๋ยวจะมาคำนวณให้อีก คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนครับขอบคุณครับ